ข้อสามสิบ จำนวนนักเรียนชั้นปชั้นประถมศึกษาปีที่สามของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่เข้าใช้ห้องสมุดในแต่ละวัน วันจันทร์เท่าไหร่วันจันทร์สิบ วันอังคารยี่สิบวันพุธยี่สิบห้า วันพฤหัสสิบห้าคนวันศุกร์ห้าคน เห็นไหมนี่ วันพุธนี่เห็นไหมเนี่ยลงมายี่สิบห้าคนวันศุกร์ก็ห้าคน จำนวนคนห้าคน ข้อถาม ข้อใดถูกต้อง ข้อใดถูกต้องนะครับ จำนวนนักเรียนที่เข้าใช้ห้องสมุดในวันพฤหัส เท่ากับวันจันทร์ รวมกับวันศุกร์ วันพฤหัสเท่าไหร่ วันพฤหัส สิบห้า วันจันทร์รวมกับวันศุกร์วันจันทร์เท่าไหร่วันจันทร์สิบวันศุกร์ห้า นะครับ รวมกันเป็นสิบห้าเท่ากันไหมเท่ากัน นะครับช้อยที่หนึ่ง ถูก อืม ดูช้อยที่หนึ่ง วันจันทร์ ช้อยที่สอง จำนวนนักเรียนที่ใช้ห้องที่เข้าใช้ห้องสมุดในวันพุธ เท่ากับวันจันทร์รวมกับวันอังคาร วันพุธเท่าไหร่วันพุธยี่สิบห้า วันพุธนี่ครับยี่สิบห้า วันจันทร์รวมกับวันอังคารวันจันทร์เท่าไหร่วันจันทร์ สิบวันอังคาร ยี่สิบ นะครับไม่ถูก ข้อที่สอง ข้อที่สามจำนวนนักเรียนที่ใช้ห้องสมุดในวันอังคาร ยี่สิบคนมากกว่าวันพฤหัส อยู่สิบคน วันพฤหัสเท่าไหร่วันพฤหัสสิบห้า ครับวันพฤหัสสิบห้าเอง วันอังคารเท่าไหร่ วันอังคารยี่สิบ มากกว่าสิบคนไม่ใช่นะครับ ช้อยที่สามมากกว่าห้าคนนะครับยี่สิบลบสิบห้า ช้อยที่สี่ จำนวนนักเรียนที่เข้า ใช้ห้องสมุดในวันจันทร์มากกว่าวันศุกร์สิบคนวันจันทร์เท่าไหร่วันจันทร์สิบ วันศุกร์ห้ามากกว่าสิบคนไม่ใช่มากกว่าห้าคนนะครับ มาดู จันทร์สิบอังคารยี่สิบพุธยี่สิบห้าพฤหัสสิบห้า วันศุกร์ ห้านะครับดูแบบนี้ ดูช้อย